มีตัวหรือเปล่า เอา โอ้มีดิ้นครับผม หนูหรืออะไรเอ่ย โอ้หนูครับผม หนูหุบเขาครับผม ครับผมสวัสดียามบ่ายครับผมวันนี้เราก็มาสำรวจไหมหาดักหนูหุบเขาเล้ากลางครับผม ครับมากับพันเฟสครับผม แล้วก็พันเป้นะครับ พื้นที่ก็ ฝนตกมาทางข้างบนนี่ก็รกมากครับผมไม่รู้เราจะเจอทางหนูหรือคลองหนูหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ขี่มา ถึง ยอดอีกที่นึงครับผม แล้วก็ตรงนู้นจะมีหนองน้ำนะครับผมสระน้ำแดงๆนู่นครับข้างล่างไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ไปข้างในลูกเลาะตามทางไปเลยผม เพราะว่าตัวนี้ ดูกันแล้วนะครับ ไม่มีทางนะครับผม ไปดูข้างในเพื่อนหนูอพยพไปข้างในครับผม ร้อนมากครับผมอากาศครับ ไปข้างในต่อครับผมตอนนี้เราก็ได้หมายแล้วครับผม นี่ครับ เป็นหุบเขานะครับผม นู้นนะครับเราจะไปใส่ตรงนู้นนะครับ ตรงข้าวโพดนู้นนะครับ เดินมานะครับเจอ น่าจะใส่ได้ประมาณสัก5 หลังครับผม นะครับ ข้าวโพดกอนู้นนะครับ เดินทั่วแล้วผม ไม่ค่อยมีทางครับผม เพราะว่าข้าวโพดเขาก็หักไปนานครับที่เหลือก็เป็นข้าวโพดที่ว่า เม็ดมันเลี่ยแล้วทีนี้โดนฝนมันก็ขึ้นนะครับ บรรยากาศบนเขาก็ไม่มี หนูนะครับผมทางหนูบนเขาก็ไม่มีนะครับ โอ้ยร้อน ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดักครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม ก็ใส่ไว้แล้วก็ลุ้นเช้าพรุ่งนี้ครับผมภูเขานะครับ ก็เดินมาก็พอมีรอยทางอยู่ครับผม แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับผมก็เลย ใส่คู่กันไว้นะผม เดี๋ยวจะเดินดูเรื่อยๆผม ตรงที่ว่ามีต้นข้าวโพดนี่ครับ เผื่อเจอร่องรอยผมจะดักไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวจะเลาะดูตีนเขาด้วยนะครับ นี่ผมก็เดินมาจากตรงนู้นครับพวกเด็กๆรออยู่ตรงนู้นนะครับ หาดูทางมาเรื่อยครับผม ครับผมวันนี้ก็มาเก็บบ่วงครับผม ที่ดักไว้เมื่อวานครับผม5หลังนะครับ หลังแรกไม่ติดนะครับผม หลังสองก็ไม่ติด อ้าวหลังสามล้มครับผม มีตัวหรือเปล่า เอ้า โอ้มีดิ้นครับผม หนูหรืออะไรเอ่ย โอ้หนูครับผม หนูหุบเขาครับผม เจอแล้วครับ นี่ โอ้ ย โอ้ นี่ครับผมหน้าตาหนูหุบเขาครับ นี่ครับ หลังที่3ได้ตัวเลยครับผม มันหมานครับผม ยังมีตัวครับผม โอ้แต่ทางเขาดีมากครับผมเดี๋ยวผมให้ดูทางนะครับ นี่แต้มแรกเราครับผม มันหมานครับ นี่ที่ผมดักดูทางนะครับทางอย่างดีเลยครับ นะครับเนี่ยดูรอยครับเป็นร่องเป็นร่องเลยครับเนี่ย นี่ เหลืออีก2หลังครับผมเดี๋ยวไปดูครับ มันจะหมานไม่หมานนะครับโอ้โห นี่ครับดูทางครับ นี่กระยาเป็นกองนะครับผมดักตรงนี้นะครับหลังที่ติดนะครับ แต่เป็นลากไปยันนู่นเลยครับ จะดู หลังต่อไปครับผม2หลัง อีก2หลังไม่มีตัวเดินครับผมก็ดูทางครับอย่างลื่นเลยครับนี่ครับ ไม่มีตัวผ่านนะครับ ครับผมสรุปยอดเลยครับผมก็ทดลองดักไว้5หลังก็ได้มา1แต้มครับผม ก็ สายสวยๆครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม สำหรับหมายนี้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่ผมจากทีมงานพรานป่าเอ็นเจผมสวัสดีครับ นะครับหมายหุบเขานะครับที่เรามากันครับ